สวัสดีค่ะ Family เจนนี่พาแซ่บเฮฮามาจากพี่น้อง เมื่อนี้มาหาเพื่อนสาวจ้า มากินอาหารหลายอย่างหลากหลายอย่างหลายแนวส้มตำ
เปิดจะนี่เปิดสวิงเนี่ย
หอยแมลงภู่ นี่จ้ะหอยแมลงภู่ แล้วก็ขอโทษเด้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะ โอ้ยเรียนกะหรี่จังเลยกู ลิ้นพันกัน <laughs> แล้วก็หอยนางรมค่ะ แล้วก็ฮอทดอกค่ะฮอทดอกเบิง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 พี่น้องเป็นจะแซ่บบ่ นี่ที่เจอของเฮาส้มตำใส่ ปูนาดองนะคะ ซื้อเขามากค่ะว่าได้ไปงมเอา มาค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ พ่อบ้านคะสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีนะจ้าสวัสดีหน่อยครับ สวัสดีค่ะ <laughs> เขินเขินเขินกล่องจ้ะพี่น้อง มาแคมป์ค่ะมาแคมป์แคมเปี้ยนค่ะ มาสิคะเตี้ยร้อยร้านมาเข้ากล้องหน่อย <laughs> เออนี่ใส่อร่อยนะ เอาดู แซ่บ
ซิมมันทำด้วย
ซิมอ่ะอ่ะ
บ่ซิมเจ้าซิม
ลูกเอาไหมไส้เนี่ย เอาไหม เอาอันไหน อันนี้นะเอาหมักมันเอาลูกอ่ะ ซื้อมาซิมเบิงมาสิก็โอเคอยู่เด้ ได้อยู่ มาจ้ะพี่น้อง เบลสวัสดีค่ะก่อนลูก เบลดูกล้องสิ เบลมาดูกล้องตรงนี้ลูก สวัสดีค่ะก่อนมันก็สวยๆลูก กล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็น เอาไปค่ะก่อนค่ะขอโทษนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวยๆเก่งมากลูกนะ เนาะ ยัง มา หาส้มตำไม่ได้หรอกจ้า เดี๋ยวซึ่งฝีมือคุณกันด้วย มันไปปูหลายไป ความเค็มนิดๆแต่ก็แซ่บอยู่ จำเนื้อความเค็ม กินหลายไปสิว่า
ขับรถออกไปไหน
น้ำของน้ำแข็ง แบ่งฮอทดอกเอา
ยังไม่กินหรอก
กินไหนเรากินข้าวกับปลาทู
จะพูดกระติก
เอาแม่ป้อนลองจับ กินจุ๊บจุ๊บ มะม่วงเบาเหรอ มาชิมดู
มันไปไหนน่ะ
แซ่บปะ
จะขึ้นหนาได้เลย
ฮะ
อร่อยอยู่ อร่อยอร่อยแม่จัดจานให้เอาไปฝั่งทางนี้ ไม่ขนาด ก็พี่น้องย่ำมาแรง เขาบ่กินกัน นี่กับแก้ม อร่อยเนี่ยอร่อย อร่อย จะบอกไว้นะเคล็ดลับ แม่จะบอกไว้นะอย่างเงี้ยกินกับข้าวก็อร่อยข้าวสวยน่ะ จริง
อันนี้เอามาผัดเองเหรอ
ซื้อมาสำเร็จ
ซื้อมา 40 บาท จานไม่40 บาทนะ
อืมผัด
เชื่อไหม
ได้อยู่
พี่น้องได้ยังกินแดงแล้วจ้า แซ่บ อร่อยไหม
อร่อยอยู่
อืม สามมือ มันกับพี่น้องตะเขามากินกัน แซ่บอยู่ดิ ใส่
ปู ใช้ปูตัวหนึ่งเมื่อวานหรือสองตัว
อืม
ไม่กินปู 40 บาท ร้านปูเป็นขายเท่าไหร่นะสองตัวปูสองตัว ผัดผงกะหรี่
อืม
400 กว่าบาท 490 กว่าบาท
แล้วก็หวานไปหน่อยเนาะ
อืม
หวานไปหน่อยนึง
ชอบหวาน
นี่ก็แซ่บนะ อ่ะแรงลูก มากินแตง น้ำจิ้ม มาแล้วน้ำจิ้ม มันสนุก
กินเลย กินละ ไม่ห้อยหรอก
อ่ะไม่โดนนะ ไม่ไหน มาผักเกษตรให้หน่อย อืม มันจะของว่างหุ่นดีนะ ผักเกษตรไหม
มาจากฟาร์ม ฟาร์มข้างบ้าน เดี๋ยวซื้อ
ไม่แต่นี่แหละจ้าที่บริซื้อ ในเมืองเนี่ย น้องนั่นซื้อเบิด เป็นไหมปู คุณนา ลูกว่าเขาบอกพี่น้อง ทำไมไม่เอาแก้วลงไปที่นู่นนะลูก
แก้วหนูอ่ะ ไม่แก้วหนูอ่ะ
เมื่อน้ำยาหม้อนี่จะอร่อยดีนะ อร่อยดี กิน
จิ้มต้องส้มตำ
อืม
ส้มตำ อร่อยไหม
น้ำพี่น้องยังกินแรง
แซ่บ
อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ ดันให้กันเด้อ
ไล่อยู่บ่
อืม อืม
กูมา เอาหอยคือไว้ผู้กินก็เติมสิ
อืมอืม
อืมโอ้
ครบจ้ะมันต้องจะได้เฮ็ดโต๊ะแบบ
อืม
ตั้ง นี่ไว้นะ ที่ร้านอาหารนะ
อืม
แต่ไปว้าวน้ำหกลูก
ไม่อยาก
มือแม่ปะเนี่ย
ข้าวเหนียวนี่คืออย่างเนาะ
ไม่น่าฮกเลย
อะไรลูก หากล่องใส่ลูก กล้ามที่นี่กล้าม มีแรงเนาะ
ใช้เบิ้ลในมอนมันมาไปไหน
ไปนั่งเล่นนู่นเลยนี่ต่อนี่ นั่งเป้ก่อน
พ่อกินข้าวอยู่
พอกินข้าวอยู่
พ่อกินข้าวอยู่
ไปนอนที่เปเลยนี่นอนเปก่อน
ไอ้มอนมาไป
นอนรอที่เปก่อนลูกไปเร็ว เดี๋ยวไม่มีหลุดไปไหน
นี่มัน
เหงามันเหงา ว่ามันเหงา
มาเนี่ย
เขาเหงา เขาอยากมีเพื่อน
อืม
เพื่อนไม่มาก็ต้องไปหาข้างหน้าไปข้างหน้า
อืม
ครับ ไปหาเพื่อน
แก้มหาตัว
ใช่
ครับ
จำให้ก่อนมันมาก่อน
เขา เหงา
โตหามัน
เพื่อนชวนทำอะไร เพื่อน
โตหามัน
เพื่อนไปชวนทำงานเหรอ
อยู่ห้องเด้
เมื่อวานลุงน้อยก็เอามาให้อีกบ้องหนึ่ง น้องแสไปหาบ้าง
โตหามันรับเราอยู่ห้องเด้
ตายหมอเนาะ ม่อนยังไงแต่เล็กกันเขาก็อย่างนั้นเนี่ย ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่หรอกเหมือนเดิม ตามไม่ทันแต่เขาไม่มีอะไรหรอก เขาเหงาไง
โส
ไปเรียน วิทยาศาสตร์เหรอ วิทยาศาสตร์สายคน
ศึกษาศาสตร์ ศาสตร์
ยิจ้าจ้า
ศึกษาศาสตร์ ไปเรียนปรึกษาศาสตร์ เอากับปุ่นทั้งหมด เอาเกษตรมากินเอาทั้งพี่
อ่ะสวัสดีสวัสดี
อ้าว
กล้องให้หน่อย
สวัสดีค่ะ เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
มา
เมื่อเพชรลูกกูเพชรมาเนี่ย
แต่แล้วความอ้วนไม่แปะไม่กรุณาใครนะคะ ขนาดกินบะหลายเนี่ยแล้วมือนึงกินประมาณ3-4 เทีย
เราไม่อ้วน แค่เราอ้วน ตะมุตะมิ
ตรงนี้
เบียร์แก้วเบียร์เลย
อืมนะ
กินโค้กกินโค้ก
ย่างคนมือเด้
ผงกะหรี่เน้นความหวานมาก
นะ เป็นไง
แซ่บอยู่แต่หวานไป
มันบ่
แม่น
รักหวานเลย 40 บาทนึง
เอาละจ้าพี่น้อง มาแป๊บแป๊บแป๊บกับไปนะพี่น้องนะอัดโดนบ่ได้แล้วเพิ่นสิบ่ลงให้ เอาละจ้า
อัพหลายๆคลิป
ไปก็ได้จ้าพี่น้องจ้าได้ค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Family เจนนี่เฮฮาพาแซ่บเฮฮาเนี่ยนะจ้าพี่น้อง
กดอัน กดซับตะไคร้ให้แน่ได้จ้ะ
ไปก็ได้จ้าปลูกตะไคร้ให้เนี่ย <laughs> อาค่ะพ่อบ้านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นฮักพี่น้องเด้อ